กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันคือ ขับรถฝ่าไฟเหลืองจะถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่
เบสนี่กินอะไรดีอ่ะ
กินหม่าล่ากันปะได้ข่าวว่าร้านฝั่งตรงข้ามอะเพิ่งเปิดใหม่แค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้ว
จริงๆแล้วนะคะ ตามหลักกฎหมายจราจรที่มีบัญญัติไว้นะคะ
เฮ้ยเหรอเอาดิ
ไปกัน
สัญญาณจราจรแสดงไฟสีเหลืองอำพันให้ผู้ขับขี่ต้องเตรียมหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุด กล่าวง่ายๆว่าถ้าทุกท่านเห็นไฟเหลืองนะคะ ก็ขอให้ชะลอรถแล้วหยุดดีกว่าค่ะ